สวัสดีค่ะ ชาวแฟนเพจ Matichon Academy นะคะ วันนี้พวกเราจะพามาชิมร้านเด็ดร้านดังแถวเขตประชาชื่นกันนะคะ
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านขาหมูประชาชื่นครับร้านนี้นะครับขึ้นชื่อยาวนานในเรื่องของขาหมูนะครับ ยาวนานกว่า สี่สิบ ปีเลยครับ ขาหมูเขาเนี่ยจะนุ่มหรือแล้วก็อร่อยขนาดไหนนะครับ ก็แต่ตามพวกเราสองคนเนี่ยไปชิมกันเลยครับ
ไปได้
เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ เรามาดูกันว่า วันนี้เราได้มีเมนูอะไรบ้างเนาะ
มีเมนูอะไรบ้าง เมนูแรกนะคะ ขาหมู เมนูเด็ดประจำร้าน จะมาลองชิมดีกว่า นี่
เนื้อและมัน
เมนูต่อไปนะคะ เป็นเมนูหมูทอด นี่จะมีน้ำจิ้มสองรสชาติเลย เมนูที่สามนะคะ เมนูแนะนำจากทางร้าน เมนูสุดท้ายให้คุณปีเตอร์ลองชิม
เมนูที่สี่ เมนูที่สี่นะครับก็คือต้มมะระกระดูกหมู
โอ้โห
ดู
หมูชิ้นใหญ่มาก
ความเปื่อยของมะระนะครับ กับหมู ซึ่งแบบเปื่อยมากเราสองคนก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากลองชิมนะครับ ก็สามารถมาลองชิมได้นะครับ ที่ประชาชื่น ยี่สิบหก นะครับ คือร้านจะอยู่ติดริมถนนเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ